Bass in your face.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมบอยกันอีกเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับผมเป็นอาณาจักรรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีรถ Toyota Corolla Altis 1.8 รุ่น E นะครับปี 2018 นะครับมารีวิวให้พี่ๆทุกคนดูนะครับ รถทุกคันของเรานะครับการันตีโครงสร้างเดิมนะครับรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมกับไมล์กอไมล์มาแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมใช้งานไปได้อยู่ที่ประมาณ 180,000 โลนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะครับประวัติศูนย์สามารถตรวจสอบเช็คประวัติที่ศูนย์ได้ทุกระยะเลยนะครับผมสำหรับตัวรถคันนี้นะครับจะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวพามารับชมพร้อมกันเลยนะครับ มาดูกันในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับในส่วนของกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียม2ชั้นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับเงาๆแบบนี้เลยนะครับชุดไฟหน้าเป็นชุดแบบเป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับผม นี่ครับกรอบเดิมๆใสๆนะครับเงาๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นเม็ดกลมๆ4เม็ดตรงนี้เรียงกันเลยนะครับผมค่อนข้างจะรับกับกระจังหน้ามากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม สำหรับกันชนหน้าของเขานะครับจะได้เป็นกันชนหน้าสีดำนะครับนี่สภาพเดิมๆเลยริ้วรอยแทบไม่มีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผิวพรรณฝากระโปรงเรียบเนียนนะครับผิวพรรณเดิมๆเคาะไปใสๆบางๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านแก้มขอบชิดๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยครับร่องรอยแทบไม่มีเลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับรถเงาๆนะครับรถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมีการล้างทำความสะอาดมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังปรับสภาพยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับวันนี้ก็รีบมาถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับ สำหรับตัวล้อนะครับจะได้ล้อแม็กล้อเดิมจากทางโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบ 17 นะครับผมเป็นแม็กอลอย two-tone ปัดเงานะครับผม รัดด้วยตัวยางของดันลอปนะครับผมสำหรับตัวปียางนะครับจะได้เป็นปี 2022 ไปนะสำหรับตัวยางนะครับผม ดูสภาพดอกยางก็ถือว่ายังลึกๆก็ได้ยางปีนะครับยังถือว่าปีใหม่นะ 2022 ปีนี้ 23 นะครับเพิ่งใช้งานไปได้ประมาณปีเดียวเองนะครับลูกค้านะครับได้ไปใช้ต่ออีกยาวๆเลยนะครับ ภายในโครงสร้างนะครับบอดี้ด้านในนะครับผมในซุ้มล้อนะครับผมนะครับสังเกตรอยซีลทางมะพร้าวตรงนี้ครับผมเดิมๆโรงงานเขาเลยนะการันตีได้คันนี้นะครับไม่มีการชนหนักหรือว่าตัดต่อตัวถังมาแน่นอนนะครับ รหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็น Duo VVTi นะครับตัวอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมผิวพรรณนะครับด้านข้างสวยงามนะครับเรียบเนียนนะครับผิวพรรณเดิมๆนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับมือจับนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับมีคลิปโครเมียมตรงนี้นะครับค่อนข้างจะสวยงามนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับผมมีสัญญาณการขโมยให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้มีการติดฟิล์มให้รอบคันแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นฟิล์มนะครับน่าจะประมาณ 60 ได้นะผมดูจากประเมินด้วยสายตา 40-60 นะครับ มีการติดฟิล์มแต่ว่าไม่ได้เป็นฟิล์มดำนะครับผม นี่ ผิวพรรณตัวรถฝั่งนี้นะครับสวยงามนะครับผม ชุดไฟเบรกด้านท้ายนะครับก็สวยๆเลยนะครับผมเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับเวลาส่องสว่างกลางคืนนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นแสงสีแดงตรงนี้เลยนะครับค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับผมโคมไฟก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม คันนี้นะครับมีการติดกล้องมาให้ด้วยนะครับจากเจ้าของเดิมคันนี้ไม่ใช่ชุดเดิมโรงงานนะครับเจ้าของเขา แต่งติดกล้องมาให้นะครับผม นี่ ด้านหลังนะครับชุดไฟเบรกนะครับแล้วก็โลโก้นะครับ Corolla Altis 1.8E นะครับโลโก้มาครบเลยนะครับผม นะครับด้านท้ายของเขาก็จะมีตัวไฟทับทิมติดตั้งมาให้ด้วยนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึงตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกตรงที่3นะครับ เรียบร้อยมาให้นะครับแล้วก็กระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าสำหรับตัว 1.8e นะครับของเขาจะได้เป็นกุญแจแบบนี้นะครับเวลา เปิดฝาท้ายนะครับก็สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับกดค้างไว้นะครับหรือว่าเปิดภายในรถนะครับตัวภายในรถของเขานะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว 1.6 ของเขาจะมีตัวปุ่มเปิดตรงนี้นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะนี่ กดค้างไว้นะครับโอเคนะ เข้ามาดูกัน อ่ะ สำหรับภายในก็กว้างขวางอยู่แล้วนะครับขึ้นชื่อเป็นตัว Altis นะครับกว้างขวางอยู่แล้วนะครับเรื่องภายในนะครับทางที่เก็บสัมภาระแล้วก็ห้องโดยสารนะครับ ชุด แม่แรงนะครับเครื่องมืออยู่ครบนะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ มาดูโครงสร้างกันเล็กน้อยนะครับโครงสร้าง นะครับรอยซีลทางมะพร้าวยังอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะครับ สังเกตได้ภายในแห้งๆแบบนี้นะครับผมไม่มีจมน้ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมๆนะครับผมรถไม่มีตัดต่อตัวถังมานะครับพวกตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเรียงตัวสวยงามนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยการถูกขัดหรือว่าถูกขยับออกไปนะครับสังเกตหัวน็อตได้นะครับมันจะเป็นแบบเกลี้ยงๆนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่มีพวกร่องรอยนะครับ เหมือนเป็นพวกประแจหรืออะไรมาขันนะครับก็คือตรงนี้การันตีได้ก็คือตัวฝาท้ายนะครับของเขาไม่เคยโดนถอดไปซ่อมหรือว่าโดนถอดไปทำสีมานะครับผม นะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับ อย่างน้อยก็สบายใจได้ว่าตรงเนี้ยฝาท้ายไม่เคยโดนถอดแล้วก็สภาพก็ยังกริบอยู่เลยนะครับผม ต่อไปในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับผิวพรรณตัวรถเนี่ยครับสวยงามตามปกติอยู่แล้วนะครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะครับริ้วรอยไม่ค่อยเห็นนะครับผมแล้วก็เป็นสีที่ขายดีมากๆนะครับสำหรับตัว Altis นะครับ ภายในของเขานะครับจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับผม ตะเข็บเดินด้ายต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะครับยัง เต็มๆแน่นๆแบบนี้นะนี่ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ที่ซ้ายมือนะครับกุญแจก็เป็นแบบบิดนะครับ กระจกพับไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับ เรือนไมล์นะครับ 186,000 โลนะครับ ผมเฉลี่ยก็ปีหนึ่งก็ ถือว่าวิ่งปีละประมาณ 20,000 กว่าโลนะครับผม เครื่องเสียงเดิมๆโรงงานนะครับ ก็ต่อพวก CD นะครับ ต่อ AUX USB ได้นะครับ แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ ก็หมุนมือปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรจุกจิกนะครับ เกียร์ Super CVT นะครับ เป็นแบบอัตโนมัติ แล้วก็มาพร้อมโหมดสปอร์ตให้ด้วยนี่นะครับผม ซึ่ง 1.8 นะครับก็ต้องสายสปอร์ตนะครับ ช่วงล่างของเขาจะ ค่อนข้างจะ ตึงๆนิดนึงนะครับผมนะ เพราะว่ารถพวกนี้ใช้ความเร็วตึงๆนิดนึง อาจจะไม่ย้วยเหมือนตัว 1.6 นะครับ มาดูโครงสร้าง body นะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับร่องรอยไม่มีร่องรอยการขยับนะครับ ดูในส่วนของหัวน็อตนะครับ ตรงประตูฝั่งนี้นะครับ รวมถึงพวกตัวสติกเกอร์นะครับ สังเกตได้สติกเกอร์ยังสวยๆเต็มๆแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยการถูกพ่นสีทับนะครับ หรือว่าละอองสีต่างๆนะครับ ตรงหัวน็อตนะครับ ตรงที่ประตูของตัวรถคันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะ เบาะของช่วงท้ายก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับตัว USB ชาร์จมาให้2จุดนะครับ ไว้ชาร์จมือถือได้นะครับ มีช่องนะครับ ผมเก็บของด้านหลังนะครับ เป็นกระเป๋าจิงโจ้นะครับ เฉพาะ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ผมแต่ถ้าเป็นฝั่งผู้ขับขี่จะไม่มีนะนี่ ด้านบนเพดานนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการ ถูกสักยงสักยันต์อะไรต่างๆนะครับ บางคนไม่ค่อยจะชอบนะครับบางคนก็คือเขาไม่อยากไปล้างทำความสะอาดพวกรอยสักยันต์นะครับ คันนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ไปใช้งานกันคุ้มๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดน็อตต่างๆนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดูกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะครับสำหรับตัวเครื่องของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์รหัส Duo VVTi นะครับ ขนาด 1.8 ลิตร เครื่องยนต์เบนซินนะครับ คันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะครับ สภาพเดิมๆของเขาเลยนะครับ พวกรอยซีลนะครับต่างๆนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มให้เห็นนะครับผม นะครับ เครื่องยนต์สะอาดสะอ้านแห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยการเปียกหรือว่าน้ำเข้าแต่อย่างใดนะครับ จุดแต้มสีมาร์กสีต่างๆ จากทางโรงงานก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ เม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คนะครับ เรียงตัวสวยงามครบๆนะครับ เบ้าโช้คคันนี้ไม่มีการตกแต่งหรือว่าการโหลดมาแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับ รวมถึงหัวน็อตที่ฝากระโปรงนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ ผมตาปั๊มที่โตโยต้านะครับ ที่ฝากระโปรงยังอยู่ครบนะครับ ผมฝากระโปรงเดิมๆนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ผม ตัวสติกเกอร์ต่างๆ แล้วก็สติกเกอร์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบๆนะครับ ไม่มีร่องรอยละอองสีมาทำมาแต่อย่างใดนะครับผม หัวน็อตด้านแก้มนะครับผมหัวน็อตด้านในนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ สังเกตได้จุด mark สีตามสีแล้วก็เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเรียงตัวสวยงามนะครับผม ปั๊มต่างๆที่คานด้านหน้านะครับปั๊ม 3L นะครับนี่ให้ดูได้เลยนะครับ ตัวคานด้านหน้านะครับรวมถึงคานด้านแก้มนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ตรงๆสวยๆนะครับ พวกรูกลมๆของตัวคานก็ยังมีเห็นชัดๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยบิดรอยงอนะครับ ปั๊มนะครับเลข3นะครับนี่เดิมๆของเขาเป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่มีการชนหรือว่าการดัดมานะนี่สภาพสวยๆเลยนะครับปั๊ม 3L นะครับ ด้านแก้มด้านคานต่างๆนะครับ ไม่มีบิดไม่มีงอนะครับ สภาพสวยๆเลยสำหรับคันนี้ ผมว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนได้รถเดิมๆนะครับ เดิมทั้งคันเลยนะครับ ใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ ผมคันนี้ไม่มีการตกแต่งอะไรมาเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Altis 1.8e นะครับปี 2018 นะครับกับราคา 469,000 บาทนะครับ สนใจคันนี้รีบติดต่อเลยครับ 0831318826 นะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับ เบอร์นี้ add ไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะครับ ทักเข้ามาปรึกษานะครับ การออกรถการดูรถมือสองนะครับ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับผมอย่าลืมทักมาปรึกษากันนะครับผมยินดีนะครับผมนะถ้ายังไงผมขออนุญาตฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ